สวัสดีค่ะ พบกับช่วงซุปตาร์มหาสนุก
อินเตอร์วันนี้เราจะเล่นเกมอะไรกันเหรอ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมไม้มหาสนุกกันค่ะ แล้วเรานะคะก็จะแบ่งเป็น2ทีมค่ะ
มีทีมสีอะไรบ้างคะ
มีสีน้ำเงินกับสีแดงค่ะ เดี๋ยวพี่อินเตอร์นะคะจะให้ทุกคนเนี่ยจับสีนะคะ นี่เลยอยู่ในนี้เลย เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ ได้สีอะไรคะ
สีฟ้า
ได้สีน้ำเงินนะคะอ่ะคนต่อไปค่ะ
สีแดงค่ะ
สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินครับ
สีแดงค่ะ
งั้นเดี๋ยวนะคะ สีแดงเนี่ยมาอยู่ทางฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวสีน้ำเงินมาอยู่ทางฝั่งนี้เลยค่ะ มาเลย ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ อันนี้ทีมสีแดงมีใครบ้างคะ
มีโดล่ากับเซรินค่ะ
และทีมสีน้ำเงินล่ะคะ มีใครบ้าง
มีมิเชลกับนิกกี้ค่ะ
ทีมสีแดงกับสีน้ำเงินจะให้ใครเป็นตัวแทนคนแรกคะ ใครอยากไปมายืนตรงนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว โยนเลยค่ะ เอ้ย ตอนนี้นะคะสีน้ำเงินได้1คะแนนค่ะ สีน้ำเงินคนต่อไปเชิญเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วโยนค่ะ สีน้ำเงินนะคะได้2คะแนนค่ะ คนต่อไปได้เลยค่ะ
ไปได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วโยนค่ะ และเกมนี้นะคะสีน้ำเงินก็ชนะไปค่ะ
เราได้ทักษะอะไรจากเกมนี้บ้างคะพี่อินเตอร์
เกมนี้นะคะทำให้เรามีสมาธิแล้วก็ฝึกความแม่นยำด้วยค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถเอาไปเล่นกันที่บ้านได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้ทีมของผู้ชนะเนี่ยหมุนวงล้อสุ่มคะแนนนะคะ2ครั้งแล้วก็ทีมผู้แพ้เนี่ยก็จะหมุนรอบเดียวค่ะงั้นเดี๋ยวผู้ชนะเริ่มก่อนได้เลยค่ะ2รอบค่ะ1คะแนนค่ะ อีกรอบหนึ่งอ่ะ มิเชลหมุนเลยค่ะ ว้าวได้กี่คะแนนคะ10คะแนนนะคะ ก็เท่ากับว่าทีมชนะนะคะได้11คะแนนค่ะทีมสีแดงนะคะ เชิญหมุนได้เลยค่ะตัวแทนคนหนึ่ง เย้ ได้1คะแนนนะคะ ทุกคนคะเป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้สนุกกันไหมคะ
สนุก
สนุกค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
I wanna be with you.